สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มารีวิว Power Amp ยี่ห้อ Kentech อีกแล้วนะครับผมนะ K-Tech อีกแล้วนะครับผมนะ K-Tech นะครับอ่าเป็น Power Amp สี่ Channel นะครับนะ K-Tech นะครับสุพรรณบุรีนะครับผมนะเป็นของดีของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับอ่า อีกรุ่นหนึ่งของ K-Tech นะครับผมนะ การรีวิวผมไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียกับเจ้าของแบรนด์นะครับ ไม่ได้ดิวกันไม่ได้อะไรกันนะครับผมนะ หากเพื่อนๆสมาชิกสนใจนะครับ สินค้ามือแรกเพื่อนๆสมาชิกก็สามารถโทรสอบถามได้เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะครับ หรือถ้าท่านนะครับจะไปค้นหานะครับใน Facebook ก็สามารถไปค้นหาได้ที่ K ขีดนะครับ T E นะครับ C H สุพรรณบุรีนะครับผมนะนะขึ้นมาเลยนะครับผมนะสำหรับ Power Amp ยี่ห้อ K-Tech นะครับผมนะสี่ Channel เครื่องนี้นะครับ K-Tech ก็ทำแอมมาเยอะทำหลายอย่างทำวงจรขายด้วยนะครับทำ network ทำซีแหลวทำเยอะแยะมากมาย คือเขาอยู่ตลาดนี้มานานแล้วนะครับเขายืนอยู่ตลาดนี้มานานมากๆแล้วหลายปีมากแล้วนะครับผมนะบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ K-Tech นะครับผมนะเขายืนอยู่จุดนี้มานานแล้วนะครับผมนะแล้วก็วัตต์ที่เขาให้เป็นวัตต์จริงนะครับวัตต์ที่เขาเขาให้เนี่ยเป็นวัตต์จริงวัตต์แท้วัตต์เต็มนะครับผมนะวัตต์แท้วัตต์เต็มแน่นอนนะครับสำหรับ K-Tech สี่ Channel ตัวนี้จะเป็นรุ่น T นะครับ T หกศูนย์ศูนย์สี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ T หกศูนย์ศูนย์สี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อ่าหกอ่าหกร้อยเนี่ยนำหน้าเนี่ยก็คือหกร้อยวัตต์นะครับผมเพราะกำลังจะอยู่ที่นะครับ Channel ละนะครับหกร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ อ่านะครับถ้าขับ Channel ละดอกจะได้อยู่ที่หกร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับผมนะแต่สี่โอห์มก็ขับได้นะครับแต่เขาไม่ให้สเปคมานะครับสามารถนำไปขับนะครับดอกลำโพงได้ Channel ละสองดอกนะครับผมนะอ่าถ้าเป็นดอกลำโพงสิบห้านิ้วสิบสองนิ้วก็ขับ Channel ละสองดอกได้นะครับผมนะนะหกร้อยวัตต์นี่คือหกร้อยวัตต์เต็มๆเลยนะครับผมนะ มีสองรุ่นนะครับสำหรับสี่ Channel ตัวนี้นะครับก็คือเป็นรุ่นหม้อแปลงนะครับแล้วก็เป็นรุ่น Switching นะครับ Switching ก็จะดีหน่อยเพราะ Switching แยกอิสระซ้ายขวานะครับการทำงานเนาะนะครับผมนะ หน้าตาข้างหน้าเขาก็หล่อเหลาเอาเรื่องเลยเหมือนกันนะครับสำหรับยี่ห้อ K-Tech ไฟ วี ยู วิ่งแฟบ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 ขึ้นนะครับ คือเราจะหา Power Amp สี่ Channel ที่เป็นไฟ วี ยู วิ่งขึ้นนะครับ จะมีอยู่แต่ก็หาดูยากนะครับนะวิ่งขึ้นเป็นแถวนะครับ Channel หนึ่ง Channel สอง Channel สาม Channel สี่นะครับผมนะข้างหน้าก็จะเป็นโลโก้ K-Tech นะครับผมนะ T ศูนย์ศูนย์สี่ อาร์ เอ็ม เอส นะครับผมนะในส่วนของนะครับสเปคอย่างที่ผมเรียนไปก็คือหกร้อยวัตต์ต่อ Channel นะครับที่แปดโอห์มก็คือขับหนึ่งดอกนะต่อ Channel กำลังขับอยู่ที่หกร้อยวัตต์ต่อ Channel นะครับผมนะเหมาะสำหรับขับอะไรบ้างขับกลางแหลมขับมอนิเตอร์นะครับใช้งานหนักได้ไหมได้นะครับผมนะสำหรับสี่ Channel ตัวนี้นะครับผมนะมีให้เลือกทั้งสองรุ่นนะครับหากเพื่อนสมาชิกสนใจนะครับก็โทรไปได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่งนะครับเก้า แปด หนึ่งนะครับหก สี่ สี่ ห้านะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง หก สี่ สี่ ห้า นะครับผมนะโทรไปแล้วก็อย่าไปอะไรมากมายนะครับถ้าจะเอาจริงๆก็ค่อยโทรไปนะครับผมนะเฮียแกก็จะเป็นคนพูดตรงๆหน่อยนะครับผมนะอ่านะครับส่วนเรื่องราคามือแรกนะครับอ่ามันจะมีราคาหม้อแปลงก่อนนะครับมาดูราคาหม้อแปลงนะครับ ราคาหม้อแปลงอยู่ที่แท่นละ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ หม้อแปลงจะอยู่ที่นะครับราคาแท่นละ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับส่วนราคา switching ก็จะถูกลงมาหน่อยนะครับราคา switching จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับราคา switching จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะ switching กับหม้อแปลงต่างกันยังไงครับต่างกันที่ชุดจ่ายไฟแค่นั้นนะครับผมนะท่านชอบหม้อแปลงท่านก็ซื้อหม้อแปลงท่านชอบ switching ก็ซื้อ switching นะครับส่วนภาคขยายเนี่ยอันเดียวกันนะครับผมนะเหมือนเหมือนกันนะครับอาจจะต่างกันแค่ชุดจ่ายไฟนะครับหน้าตาหล่อเหลาด้านหน้าก็คือหล่อเหลามากนะครับผมนะด้านหลังก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งหมดนะครับไม่มีอ่า jack phone นะครับทำออกมาดีมากเยี่ยมมากนะครับสำหรับเป็นแอมที่พัฒนามาเป็นสมัยใหม่แล้วนะครับผมนะแล้วก็ไม่มีขั้วดำแดงให้นะครับส่วนด้านหลังก็จะเสียบ speakon อย่างเดียวนะครับลูกค้านะครับก็ประมาณนี้นะครับขนาดตัวเครื่องก็น่าจะ สอง ยู นะครับผมไม่แน่ใจว่าสเปคเขาให้มาถ้าแค่นี้นะครับผมนะหากท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรไปสอบถามเฮียแกได้นะครับ K-TECH นะครับผมนะมั่นใจว่าวัตต์เต็มแน่นอนนะครับรับประกันตลอดชีพนะเขารับประกันให้นะครับ Power Amp ยี่ห้อนี้นะ อ่าก็ถือว่าการติดตั้งอุปกรณ์นะครับงานเขามาตรฐานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแผ่นปริ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงนะครับนะทองแดงแท้แน่นอนนะครับทรานซิสเตอร์เกียร์อะไรโตชิบ้าแท้แน่นอนนะครับผมนะ capa ตัวหม้อแปลงก็จะอยู่ที่หกลูกเลยนะครับผมนะนะตัวหม้อแปลงมี capa ทั้งหกลูกเลยนะครับ นะนะครับส่วนตัว คาร์ดแล้วก็จะเป็น class เอ บี นะครับทั่วไปซ่อมง่าย service ง่ายนะครับผมนะ class เอ บี พัดลมมีให้ครั้งทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับก็คือโอเคนะครับในตัวแท่นไม่ได้แน่นมากก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเวลาซ่อมจะได้ซ่อมง่ายเพราะบางยี่ห้อก็แน่นเกินไปในการซ่อมมันก็จะซ่อมยากเวลาซ่อมแต่อันนี้ก็ถือว่าอุปกรณ์อะไรก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่าอุปกรณ์มันมันไม่เยอะนะเยอะอยู่แต่ มันไม่ได้แน่นมากขนาดนั้นมันไม่ได้เบียดกันนะครับขนาดนั้นนะครับผมนะเพราะว่ากล่องเขาก็น่าจะทำมา ใหญ่พอสมควรนะครับเพราะจะวางอุปกรณ์ให้มันไม่ได้ชิดกันมากนะครับก็ถือว่าโอเคซ่อมง่ายนะครับสำหรับ Power Amp ยี่ห้อนี้นะครับ K-TECH สี่ Channel นะครับผมนะ K-TECH สี่ Channel นะครับ Channel ละหกร้อยวัตต์นะครับผมนะ ใครสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่ผมให้เบอร์ไปนะครับผมนะเป็น Power Amp ไทยที่ อ่าหลายคนยังไม่รู้จักนะครับ บางคนก็รู้นะครับ อ่าเพราะว่าโอ้นานมากเลยนะ เครื่องนี้ยี่ห้อนี้นานมากจำความได้ตั้งแต่ผมผมผมเรียนเรียนตั้งแต่เรียนจำความได้เรียนนี่ก็ รู้จักเลยนะนะครับผมนะ <laughs> เป็น power amp ที่ถือว่านานยาวนานมากนะครับ แต่เขาก็ได้ขายนะ ได้ขายดีขายเรื่อยๆนะครับผมนะนะบางคนก็อาจจะไม่รู้จักก็เลยนำมารีวิวเพื่อสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับผมนะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปนะครับอยากให้ผมรีวิว power amp รุ่นไหนยี่ห้ออะไรคอมเมนต์อย่างละเอียดนะครับว่ารุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับรุ่นอะไรนะครับผมนะจะได้นำข้อมูลข้างในเครื่องมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าข้างในเครื่องเขาเป็นยังไงนะครับคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปหรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ขอชิ่งไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ